ในบรรดาอาชีพที่สังคมรังเกียจทั้งหลาย มือปืนรับจ้าง คืออีกอาชีพหนึ่งที่ถูกประณามว่า เหี้ยมโหด เลือดเย็น ไร้คุณธรรม เพราะสามารถลั่นกระสุนใส่บุคคลเป้าหมายได้ โดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร แม้เหยื่อจะวิงวอนร้องขอความเมตตา มือปืนก็ไม่มีความปราณีให้ เพราะเงินค่าหัวที่แลกด้วยชีวิตนี้มีมูลค่าสูงนัก ใครๆก็รังเกียจมือปืน เพราะมือปืนฆ่าคน ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ใครๆก็กลัวมือปืน เพราะใจและอาวุธในมือของเขาเป็นสิ่งที่ควรกลัว ใครๆก็เหยียดหยามมือปืน เพราะอาชีพนี้ต้องหลบๆซ่อนๆ คอยหลบหนีการจับกุมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และใครๆก็มักจะลืมคิดว่า แม้มือปืนจะฆ่าคน แต่เขาก็ฆ่าได้ทีละคน มีอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่เหี้ยมโหดไม่น้อยไปกว่ามือปืนรับจ้างเลย นั่นคืออาชีพผลิตและจำหน่ายน้ำเมา เพราะอาชีพนี้สามารถปลิดชีวิตของคนได้ในคราวละมากๆ บางครั้งก็เป็นสาเหตุทำให้ตายทันที แต่บางครั้งก็ค่อยๆตายอย่างทุกข์ทรมาน แต่น่าแปลกที่ผู้ประกอบอาชีพนี้กลับเป็นที่ยอมรับในวงสังคม และเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป ด้วยกำลังเงินมหาศาลที่เขาได้จากการประกอบธุรกิจมอมเมาประชาชน มีตัวเลขที่น่าสนใจจากองค์การอนามัยโลกว่า 1 ใน 4 ของชายไทย อายุระหว่าง 15-59 ปี มีอายุไม่ถึง 60 สาเหตุเพราะการดื่มน้ำเมา องค์การอนามัยโลกจึงเสนอให้รัฐบาลไทยเร่งพิจารณาควบคุมและแก้ปัญหานี้โดยเร่งด่วนที่สุด กระทรวงสาธารณสุขเคยให้ข้อมูลว่า เยาวชนไทยดื่มเหล้าเพิ่มขึ้นวันละ 9,000 คน ปัจจุบันประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งที่ประชาชนดื่มเหล้ามากที่สุดในเอเชีย และเป็นอันดับ 5 ของโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ผ่านมาว่า ทรงห่วงเยาวชนไทยที่มีแนวโน้มเข้าสู่วงจรของอบายมุขต่างๆมากขึ้น ดังที่มีข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ระบุว่า คนไทยอายุ 11 ปีขึ้นไป ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 18.16 ล้านคน คือเกือบ1 ใน 3 ของประเทศ ในจำนวนนี้มีเยาวชนอายุ 11-19 ปี ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำประมาณ 1.2 ล้านคน แม้ผู้ผลิตน้ำเมาจะอ้างว่าเสียภาษีปีละ 60,000 กว่าล้านบาท แต่เงินนั้นเป็นเงินเพียงเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ของเขาปีละกว่า 200,000 ล้านบาท ธนาคารโลกเคยออกมาแถลงว่า สินค้าประเภทนี้ก่อให้เกิดผลเสียทางเศรษฐกิจมากกว่ารายรับที่ได้จากภาษี ซึ่งได้มีผู้แสดงทัศนะเพิ่มเติมว่า เพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินหายนะ ได้มาจากอบายมุข จากการมอมเมาประชาชน จะนำไปทำสิ่งใดก็ไม่เจริญ เพราะมีเชื้อวิบัติ ภาษีที่ได้ก็เป็นเงินเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับความสูญเสียของรัฐและประชาชน เมื่อผู้ผลิตเสียภาษีแก่รัฐแล้ว เขาจะรู้สึกว่าหมดหน้าที่ ต่อไปเขาจะคอยรับเงินอันมีเชื้อวิบัตินี้อย่างเดียว ส่วนโรคภัยไข้เจ็บของผู้บริโภคจากการดื่ม การทะเลาะวิวาท การแตกแยกของสถาบันครอบครัว สุขภาพที่ถดถอยของคนในชาติ ผู้ผลิตไม่ยอมรับทราบ ไม่ว่าประเทศชาติจะเสื่อมทรามลงอย่างไร นอกจากนี้ งานวิจัยยังพบว่าประเทศที่มีเครื่องดื่มมึนเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์มาก เช่นเยอรมนี สหรัฐอเมริกา จะมีการดื่มสุรา การเจ็บป่วย และอุบัติเหตุมากกว่าประเทศที่ไม่มีการอนุญาต หรือมีแต่น้อย เช่นนอร์เวย์และสวีเดน ผู้แทนจากศาสนาต่างๆ ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม ได้ร่วมมือกันออกมาแสดงความคิดเห็น และร่วมคัดค้านการนำน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะต่างตระหนักว่า น้ำเมามีพิษร้ายยิ่งกว่าอสรพิษ ในนาทีนี้ทุกท่านจึงรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกันผนึกกำลังคัดค้าน และวิงวอนให้คนไทยทุกคน ทุกศาสนา ออกมาช่วยกันแสดงความคิดเห็น ต่อต้านการนำบริษัทน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกัน ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องหันมาสนใจคุณภาพชีวิต เพราะถึงแม้ว่าเราจะเจริญก้าวหน้าในด้านอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้นำมาตรฐานการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องมาสู่ชีวิตของคนในชาติ ของประชาชน ที่ทำให้เขามีความสุข และความร่มเย็นในการดำรงชีวิต จึงขอวิงวอนให้ประชาชนทุกศาสนา หันมาร่วมมือกัน เพื่อเรียกร้อง ล้มล้างสิ่งมอมเมา เพื่อให้ประเทศของเราเจริญทั้งเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และคุณธรรม และจะทำให้สังคมเกิดความร่มเย็นตามหลักในทุกๆศาสนาอย่างแท้จริง